นะครับหมอมันคือสิ่งสุดท้ายแล้วก่อนที่ผมจะตายแล้วครับ
มีอะไรคุณหมายถึงเซ็กส์เหรอ คุณโอ๊ตระวังระวังนะคุณโอ๊ตมาอันตราย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ต
นี่ผมสรุปเลยเหรอครับหมอ
ไงล่ะ ซ่าดีนักพอเลยนะ ต่อไปเนี้ยหมอจะไม่พาคุณไปทำอะไรเสี่ยงที่ไหนอีกละ
เดี๋ยวสิครับหมอ ผมยังมีสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำเลยนะครับ
อะไรอีกล่ะ
คือ ผมไม่กล้าพูดนะครับอาย
ฉันเป็นหมอนะ ไม่มีอะไรที่ฉันไม่เคยเจอ บอกมาเถอะ
ผมอยาก อยาก มีอะไรกับผู้หญิง ครั้งแรกนะครับ ผมไม่เคยมีแฟนเป็นจริงเป็นจังเลยครับ
มีอะไร คุณหมายถึง เซ็กส์เหรอ
ใช่ครับ แล้ว ผู้หญิงคนนั้น เป็นหมอครับ หมอใจดีกับผมมาตลอดเลยครับ ผมชอบหมอจริงๆนะครับ
โอ๊ตทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ ฉันเป็นหมอที่ดูแลเคสของคุณอยู่นะ
นะครับหมอ ได้โปรดเถอะ มันคือสิ่งสุดท้ายแล้ว ก่อนที่ผมจะตายแล้วครับ
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำแบบนี้มันจะถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ทำให้คุณมีความสุขก่อนที่คุณจะไป ฉันก็จะลองดู
ขอบคุณมากนะครับ หมอ สวยมากเลยนะครับ
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต คุณเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหัวใจคุณเต้นแรงผิดปกติอะ
ไม่เป็นไรครับ ดีที่สุดในชีวิตผมเลย
โอ๊ต โอ๊ตคุณจะต้องไม่เป็นไรนะคุณยังอยู่กับฉันได้อีกนาน
หมอ ผม รู้สึกแปลกๆปวดหัวมากเลย
โอ๊ต โอ๊ตคุณเป็นอะไรอะโอ๊ต คุณอย่าหลับนะคุณตื่นสิลืมตาก่อนลืมตาก่อนโอ๊ตตื่นสิลืมตาสิโอ๊ต
หมอครับ ตอนนี้ ผมทำครบสามสิ่งแล้ว ผมไม่เสียใจอะไรแล้วครับ หมอ เด็ด
โอ๊ต โอ๊ต คุณตื่นสิโอ๊ตคุณจะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะโอ๊ตคุณตื่นมารับผิดชอบฉันก่อนตื่นสิ ตื่นสิ
ว้าไอ้โอ๊ตเอ้ย มึงโคตรเท่เลยว่ะ ก่อนตุยได้ซี่สาวซะด้วย แหม ทีนี้แหละ นรกก็ไม่กลัวเลยเว้ย เพราะว่าอย่างน้อย มันก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว หมอนิ่มครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ